มันสิแตกไหม เอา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 ปูตีแค่เอาเอาเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิแตก มาด่าแน่แตกแล้ว แตกซ้ำอ่าแซ่บบ่
บ่อาบน้ำให้แน่บ่อาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยังเผ็ดบ่
เรียบ เป็ด
เผ็ดแห้งบ่
เป็ดแหง
บ่กิน
อาเดี๋ยวบ่กิน
ขี้เดียด
กินกินกินให้เยอะๆ
บ่กินบ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นนะเบ็ดเดไว้น้ำเย็นแต่ได้
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน ใช่ไหม
อ่ะน้ำแกงน้ำแกงน้ำแกงให้เจ๊
เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่เอาเอาอย่าอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
มีน้ำแกง
น้ำแกงอิหยังโอ้ย โอ้ยขี้เดียด โอ้ยโอ้ยโอ้ยขี้มูกด้วยนะไปหาฝามาเช็ดแม่โอ้ยบ่กินแล้วบ่กินแล้ว โอ้ยบ่กินขี้เดียดขี้เดียด โอ้ยขี้มูกวะนี่แม่ไปหาผ้ามาเช็ดเลยสิเฮ็ดอีหยัง
สิแตก
มันสิแตกเด้อน่ะ เอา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 มันสิแตก
ไปเอวไปซื้อเด้อ
บ่พาไปซื้ออีกเด้มันสิแตกไหมเอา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 ปูตีแค่เอาเอาเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิ
ขอบคุณค่ะก่อน
อีหลาไปบ่ได้ แม่แม่ไปวัด อีหลาไปบ่ได้
เอาอีหลาสิไปกับแม่จังไดแม่ไปวัด
เอาน้ำเอาน้ำแตงโมไหม
มีน้ำแตงโมด้วยเหรอ
มีน้ำแตงโมด้วย
ไหน
นี่
โอ้ยบ่กินแล้ว น้ำมีหยังบ่มันเหี่ยวใส่แล้วบ่
น้ำเปล่า
โอ้ยบ่กินขี้เดียด
ไม่ได้เอาน้ำดีน้ำแกงน้ำแกงได้
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน ใช่ไหม
น้ำแกงน้ำเย็นน้ำแก
ไม่กิน
ง
ขี้เดียด
อ่ะ เอาอย่าเดินไทยอ่ะเนี่ย
ไม่เอา ขี้เดียด ไม่กินแล้ว
เอาที่พูดกินเอาน้ำเอียง
ขี้เดียด ไม่เอา
เอาน้ำเอียงด้านหน้า
กินน้ำแหน่กินน้ำแหน่แซ่บบ่
บ่อาบน้ำให้แน่บ่อาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง
เรียบ
เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแห้งบ่
เป็ดแหง